สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูนะคะในหมวดวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องการ จับใจความเหตุการณ์ข่าวในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลย เรามาทบทวนเนื้อหากันก่อนว่าการจับใจความสำคัญคืออะไร ข่าวคืออะไร ข่าวมีอะไรบ้างนะคะ มีกี่ชนิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านักเรียนที่ทำไปถูกกี่ข้อ หรือนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำทำพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการอ่านจับใจความก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญก็คือการอ่านจับใจความ หรือข้อคิดความคิดสำคัญหลักของข้อความของเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งหนึ่งไว้ทั้งหมดนะคะ ต่อไปใจความสำคัญ หมายถึงใจความสำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้าเป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นหรือประโยคที่สามารถเป็นหัวข้อของย่อหน้านั้นได้นะคะ ต่อไปหลักวิธีการจับใจความ หลักการจับใจความจะมีด้วยกันสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน ข้อที่สอง อ่านเรื่องราวพอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้านะคะ ข้อที่สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่าเรื่องที่อ่านใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ และข้อที่สี่ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่เป็นภาษาของเราเองนะคะ และถ้านักเรียนเมื่อนักเรียนจะ อ่านจับใจความข่าวนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าข่าวคืออะไร ข่าวก็คือการรายงานข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตลอดจนความคิดเห็นของบุคคลสำคัญในเรื่องราวที่น่าสนใจ ประชาชนให้ความสนใจและรวมทั้งมีผลกระทบต่อผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อไปชนิดของข่าว ชนิดของข่าวมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ชนิดนะคะ สิบสอง ชนิดนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข่าวอาชญากรรม ข่าวอาชญากรรมก็คือข่าวการฆาตกรรม ข่าวการลักพาตัว การปล้นจี้ต่างๆนะคะ การปลอมแปลงสิ่งต่างๆ และการกระทำผิดกฎหมายนั่นเรียกว่าการข่าวอาชญากรรมนะคะ ต่อไปข้อสอง ข่าวการเมือง ข่าวการเมืองก็คือข่าวที่รายงานเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือของพรรคการเมือง หรือการเลือกตั้งและการทำงานของหน่วยงานรัฐบาลในหน่วยงานต่างๆของรัฐนะคะ ต่อไป สาม ข่าวสาร ข่าวสารก็คือการรายงานข่าวเกี่ยวกับ การพิพากษาศาลทั่วไปนะคะ หรือศาลทั่วประเทศ ที่จะขจัดความขัดแย้งของบุคคลหรือของคดีความในสังคมนะคะ และให้ความยุติธรรมต่อประชาชนค่ะ ต่อไปข้อ สี่นะคะ ข่าวอุบัติเหตุ ข่าวอุบัติเหตุก็คือ ข่าว ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วเกิดขึ้นที่ไหน อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มีใครได้รับผลกระทบในอุบัติเหตุครั้งนี้บ้าง เช่น ภัยพิบัติหรือเพลิงไหม้นะคะ ต่อไปข้อหก ข่าวปาฐกถา ข่าวปาฐกถาก็คือ อ่าขอโทษค่ะ นักเรียนจะต้องข่าวที่ห้าก่อนใช่ไหมคะ ข่าวที่ห้าก็คือข่าวการประชุม ข่าวการประชุมในที่นี้ก็คือ ข่าวการประชุมสำคัญ ที่เกี่ยวกับ ประเทศหรือของโลกที่จะส่งผลกระทบหรือ ส่งผลประโยชน์ให้แก่สาธารณชนค่ะ ต่อไปข้อหก ข่าวปาฐกถา ข่าวปาฐกถาก็คือ ข่าวที่เกี่ยวกับการพูดชุมนุมของบุคคลสำคัญหรือของบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะ ข้อเจ็ด ข่าวเศรษฐกิจ อันนี้จะรายงานเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจนะคะ ของประเทศหรือของโลก ที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนเรานะคะ เช่นราคาสินค้าหรือภาวะเงินเฟ้อนะคะ ต่อไปข้อแปด ข่าวการศึกษาและข่าววิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้จะ รายงานข่าวเกี่ยวกับ การจัดระบบของการศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ อยู่ในแวดวงการศึกษาต่างๆ และยัง ให้ รายงานข่าวเกี่ยวกับการก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกด้วยนะคะ ต่อไปข้อเก้า ข่าวสังคม ข่าวสังคมในที่นี้รายงานข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมในสังคมต่างๆ ที่ผู้คนจะต้องทำหรือที่ผู้คนกำลังทำนะคะ ว่า กิจกรรมสังคมที่ทำอยู่มีอะไรบ้าง ต่อไปข้อสิบ ข่าวบันเทิง ข่าวบันเทิงอันนี้นะคะ จะให้ความเพลิดเพลินให้ความสนุกกับพวกเรา ผ่อนคลายนะคะ ก็คือการรายงานข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์ละคร ดารานักร้องนักแสดงต่างๆนะคะ ให้เราได้ รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเส้นทางบันเทิงนะคะ ต่อไป สิบเอ็ด ข่าวสตรี ข่าวสตรีก็คือรายงานข่าวเกี่ยวกับบทบาทการเป็นสตรีหรือของผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เช่น เอ่อ เสื้อผ้า การแต่งตัวนะคะ หรือสายแฟชั่นต่างๆนะคะ เครื่องประดับอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไป สิบสอง ข่าวกีฬา ข่าวกีฬาจะรายงานข่าวเกี่ยวกับประเภทกีฬาต่างๆนะคะ เช่น เอ่อ กำหนดการการแข่งขันกีฬาล่วงหน้านะคะ และรวมไปถึงรายละเอียดการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะคะ ว่าผลเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ไปนะคะ ว่าเกี่ยวกับข่าวอะไรหรือเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกว่าสมุนไพรรางจืดดอกม่วง สมุนไพรรางจืดดอกม่วง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม นายแพทย์ปราโมทย์เสถียรรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมุนไพรที่ประชาชนนิยมใช้นำมารักษาร่างกาย ส่วนใหญ่จะยังคงเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอด เช่น ขมิ้นชัน ใช้กินรักษากระเพาะอาหาร แก้ท้องอืด มังคุด มีสรรพคุณช่วยในเรื่องความจำ ฟ้าทะลายโจร ใช้แก้ไข้หวัด ส้มแขกช่วยลดความอ้วน ซึ่งภาคใต้นิยมไปใส่ในแกงส้ม อย่างไรก็ตาม ล่าสุด กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย เตรียมที่จะ เตรียมที่จะประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนทราบสรรพคุณของรางจืด ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติ เอ้ย ที่มีคุณสรรพคุณ โทษนะคะ ที่มีสรรพคุณที่ใช้ในการล้างพิษต่างๆ ได้ ซึ่งรางจืดจะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด แต่ชนิดที่มีสรรพคุณล้างพิษนั้นจะต้องเป็นชนิดเถามีดอกสีม่วง เท่านั้น จากนี้ยังพบด้วยว่ารางจืดยังมีสรรพคุณในการช่วยแก้อาการปวดหัวและหลังจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือที่เรียกกันว่าแฮงก์ได้ด้วย ทั้งนี้รางจืดชนิดดังกล่าวสามารถพบได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งการกินนั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น กินใบเถาแบบสดๆ หรือนำมาบดพอกแผลและขณะนี้ยังมีผู้นำไปผลิตเป็นชาผงสำหรับชงด้วย นายแพทย์ปราโมทกล่าวอีกว่าที่ผ่านมามีการวิจัยสาสารสกัดจากใบรางจืดจำนวนมาก โดยพบว่ามีฤทธิ์สูงสุดในการถอนพิษที่มีผลกระทบต่อประสาท เช่น ยาฆ่าแมลง สารเสพติด แอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังมีผลกระผลการวิจัยในกลุ่มเกษตรกรที่ตรวจพบสารกำจัดศัตรูพืช โดยใช้ชาชงรางจืดขนาด หก กรัม ชงในน้ำร้อนดื่มวันละหนึ่งครั้งติดต่อกัน เจ็ด วัน เปรียบเทียบกับชาชงใบเตย ผลการวิจัยพบว่าไม่มีผลข้างเคียงต่อตับและไต นอกจากงานวิจัยแล้วยังมีรายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากการกินยำไข่แมงดาทะเล ซึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มียาถอนพิษที่จำเพาะต่อสารนี้ ความรุนแรงของอาการผันแปรตามปริมาณของไข่มดของไข่แมงดาทะเลที่กิน ซึ่งพบว่าสารสกัดจากน้ำใบรางจืดสามารถช่วยถอนพิษผู้ป่วยระยะวิกฤตระดับสี่ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจรูม่านตาไม่ตอบสนองสองราย ให้กลับฟื้นเป็นปกติได้หลังได้รับสารสกัดสมุนไพรเป็นเวลา สี่สิบ นาที นายแพทย์ปราโมทกล่าวว่า นอกจากนี้ในช่วงที่หลายภาคของประเทศไทยมีอากาศหนาว หลายภาคของประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็น ประชาชนมักเป็นไข้หวัดง่ายๆ จึงขอแนะนำว่าควรที่จะกินอาหารที่มีรสเปรี้ยวอมขม เช่น แกงส้มดอกแค แกงขี้เหล็ก สะเดา น้ำปลาหวาน เป็นต้น เนื่องจากอาหารที่มีรสเปรี้ยวจะมีวิตามินซี ช่วยขับเสลด ส่วนเครื่องดื่มแนะนำให้ดื่มชาหรือน้ำขิง ซึ่งจะช่วยลดอาการผิวแห้งแตก สมุนไพรที่แนะนำซึ่งสามารถช่วยรักษาอาการผิวแตกได้ คือน้ำมันงา ขมิ้นชัน เมื่อใช้ทาผิวแล้วจะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าคำชี้แจงให้นักเรียนอ่านบทความเรื่องสมุนไพรรางจืดดอกม่วง แล้วตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าสมุนไพรรางจืดชนิดใดสามารถใช้สรรพคุณทายาได้นะคะ ข้อชนิดไหนคะนักเรียน รางจืดดอกม่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองแพทย์แผนไทยหมายถึงแพทย์ประเภทไหน นักเรียนว่าเป็นแพทย์ประเภทไหนคะ แพทย์ที่ใช้วิธีการรักษาแบบสืบต่อกันมาโดยใช้สมุนไพรเป็นหลักในการรักษานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสาม ถ้าเป็นโรคกระเพาะเราควรใช้สมุนไพรชนิดใดรักษา ข้อนี้ครูว่าง่ายนะคะ ไม่ยาก ตอบว่าขมิ้นชันนะคะ ต่อไปข้อสี่ ผลการวิจัยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้ป่วยอะไรถูกรักษาด้วยสมุนไพรรางจืด แพ้พิษจากยำไข่แมงดานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้า จากข่าวที่นักเรียนอ่าน นักเรียนคิดว่าผู้เขียนข่าวต้องการนำเสนอสิ่งใด สิ่งใดคะนักเรียน ใครสามารถตอบได้บ้าง สรรพคุณของสมุนไพรรางจืดนั่นเองค่ะ ข้อหก สมุนไพรรางจืดที่ค้นพบเราพบได้ในบริเวณใดของประเทศไทย ข้อนี้ง่ายนะคะ ตอบว่าทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ ต่อไปข้อเจ็ด นักเรียนคิดว่าเหตุใดชาวใต้จึงนิยมใช้ส้มแขกปรุงในแกงส้มคะ เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ต่อไป ข้อแปด ส่วนประกอบใดของรางจืดนะคะ ที่นิยมนำมาใช้ในการรักษา ข้อนี้ก็ง่ายนะคะ ตอบใบและเถาของมันนะคะ ต่อไปข้อเก้า นักเรียนคิดว่า เพราะเหตุใดรางจืดจึงสามารถแก้อาการเมาได้ ตอบว่ารางจืดมีสรรพคุณในการล้างพิษนั่นเองค่ะ ข้อสิบ อาหารประเภทใด ควรรับประทานถ้ามีอากาศหนาวเย็น เพราะเหตุผลเพราะเพราะอะไรนะคะ ข้อนี้ก็ง่ายนะคะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อาหารที่มีรสเปรี้ยวขม เช่นแกงส้มดอกแค เพราะมีสรรพคุณรักษาป้องกันไข้หวัดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้ทำกันได้กี่ข้อคะ หรือใครได้หมดทุกข้อเลยนะคะ แสดงว่าเก่งมากเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็พอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ